อ่ะคำสุดท้ายเฮา <laughs>
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมา
กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ากับพี่ม่อนมื้อนี้นั่งกินอยู่ข้างหนองน้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาจ้ะมื้อนี้ตำหนวดหมึกกระดองแล้วก็มีหมึกกระดองจิ๋วมีหมกหนูพร้อมพี่น้องหมกหนูใส่หยวกกล้วย
ถ้าเราสอนข่อยมัน อยากใส่มือแล้วพี่น้อง พอเฒ่าตำให้เด้อ
ฝีมือการตำของอีพ่อเขาจ้ะ แซ่บอีหลี อิหยัง
คำเข้าข่อย <laughs>
หมกหนู หาก็มากก็อิหยัง
เดี๋ยวน้ำกรด
เดี๋ยวน้ำกรด
ซิมน้ำเนี่ยเป็นจั่งใด
มันถือเครื่องกันอีกแล้ว มัน
บรรยากาศหาบ่ได้จากที่ไหน <laughs> หลังบ้านพี่น้อง
เย็นสวยๆอีหลี
ไปเฮ็ดงานในร่มเมื่อกี้ <laughs> จักสิว่าในหยังเด้อ มาจะจำ
หยอดน้ำกรดก็สำบายแฮง
อยู่ในร่มติ มื้อนี้บ่มีลูกชายมาป่วนพี่น้อง ไปโรงเรียน
เขาบ่ได้ป่วนดอกเขาอยากเว้านำ
<laughs>
เห็นพ่อเข้ากล้อง
มื้อวานสิเข้ากับ เขินๆอายๆบ่พ่อแม่เพิ่นไปเท่านั้น
เหรอ
<laughs> อยากส้มตำทั้งหิวข้าว คุยเอา เกลือมา
แซ่บพอหนำเนาะ เนาะ หัวมันตัวนี้ค่ะ หัว ดึงดับลงนี่
เดิงเนาะจับไว้นำ
มัน
ใช่อยู่กินก็กินคือกันอยู่พี่น้อง
กินได้นำกันเบิด
บ่อยากแนวอยากแนวกินนะ พี่น้อง ตอน
ล้นปาก
ล้นปากเลย
ลวกปลาหมึกให้พ่อกับแม่กินอยู่จ้ะ กินน้องคลิป เพิ่นเฮ็ดลวกแล้วก็
เพิ่นบ่เข้านำติ
เฮ็ดเป็นซีฟู้ดเอา เฮ็ดของตำเอา
ข้อยทั้งกินตำทั้งกิน ข้าวเอาเบิ่งบัด <laughs> ข้าวเช้าพี่น้อง อื้อหือ ใส่หนวดใหญ่ๆเลย
หนวดแบบกรุบๆแห้ง มันแซ่บเพราะว่า หิวข้าว
มาบ้านก็ทำฝันพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นก็อยู่บ้าน มื้อสุดท้ายเลย
เดี๋ยวลามาใหม่
กินหลายๆผัก สายตาสิได้ดีๆ
บอกไป
<laughs>
บอกแค่ควงบ่
อืม
โอ้ยอีแม่ <laughs> กระดูก แซ่บอ่ะมัน
อืม มันดีครับพี่น้อง
โอ้ใจเย็นเด้อครับ
ข้าวก็สิกินส้มตำก็สิกิน <laughs>
กินนะอยากกินยังก็กิน เย็นดีเนาะ
อืม อากาศดีแฮงอยู่บ้าน หนวดแม่เฒ่า
จำได้แซ่บมาก น้ำเข้มข้น
อยู่ห้องมีแต่เจ้าของตำเองเด้ มาบ้าน กินฝีมือพ่อกับแม่ <laughs>
อ๋อ ว่างทั้งอันนั่นเลยเนี่ย
หม้องว่างก็ นี่ติ
ขาเตาแก๊ส
<laughs> วัสดุที่มีติ น่ะ
ไปจำก็ยังวะ เลี้ยงก็ยังวะ ขวมบับลงเลยเลย ไม่ได้กินหยังสักอย่าง
ตอนหมึกไหม ใหญ่กว่าปลาเขาอีกไหม
แซ่บอยู่บ่อยู่
อืม เบิดล่ะ
เบิดก็เบิดตัว
กินเก่งเนาะเจ้าเนาะ
ว่าอยู่
<laughs> ตั้งเอามาซ้ำนี่พี่น้อง อยู่ในหม้อมีอยู่ <laughs>
พอแซ่บ
แย่งกันยังแซ่บ
หน่วยยังไงแขวดีเจ้า
เบิดมาในเขา
เดือดซอง
เดือดซองนะพี่น้อง
ไปล้างมา หน่อยๆนี่แซ่บคักเนาะหน่อยๆเนี่ย
อืม น้อยๆยังแซ่บต่อ คือดึงบอก กินข้าวแล้วก็ กินตำหมึกต่อ <laughs> พี่น้อง นะ
ขอโทษขออภัยไม่ออก ลงคอ <laughs>
ฟ้าวหลายติ
พอน้ำแดดแล้วแดดไรเนาะมึงเนี่ย
แดดก็ส่องพอแดดพี่น้อง อ่ะคำสุดท้ายเฮา
บ่ลมปาก
เจ้าสิว่าหยังเจ้าสิว่าข้อยปากใหญ่ติ
<laughs> บอกเองแล้ว โอ้แซ่บนะ เกลี้ยงถาดเลย
กินน้ำก่อนพี่น้อง
สุดๆ แล้วไป เอาละพี่น้อง
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ เฮาสองคนก็มากิน ตำหมึกเนาะ ตำหนวดหมึกแล้วก็ หมกหนูพี่น้อง
แซ่บ
โอ้แซ่บเกลี้ยง
ได้บรรยากาศพร้อม
ห
โอ้เบิ่งเสียงนก
ลังบ้านจ้ะ <laughs> กินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
โอ้ย บรรยากาศดี
การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องได้หลายนะครับผม
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาชมบรรยากาศคือเก่าล่ะจั่งใดเนาะก่อนสิได้กลับกรุงเทพไปเบิ่งฉากหลังเหมือนเดิม
ก่อนจะได้ครับที่
เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปให้ได้ฟีลบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆคลิปนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเสียงนก